ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย บัดนี้ บรรลุถึงอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2564 แล้ว ในเทศกาลเช่นนี้ของทุกปี ผู้คนต่างตั้งความหวังว่า ชีวิตในปีใหม่ จะดีกว่าปีเก่า ครั้นทบทวนวันเวลาในรอบปี ที่ล่วงผ่านมา เราทั้งหลาย ย่อมเห็นประจักษ์ว่า สถานการณ์ต่างๆอันก่อให้เกิดความทุกข์ยาก ได้ถาโถมหลั่งไหลเข้ามามากเป็นประวัติการณ์ และยังคงดำเนินอยู่ ต่อไปอย่างต่อเนื่อง ในวาระเถลิงศก จึงควรที่ทุกคน จะยกจิตใจให้สูงขึ้น ด้วยเมตตาธรรม นำกระแสความร่มเย็น แผ่ออกไปสู่สมาชิกในครอบครัว มิตรสหาย เพื่อนร่วมชาติ และร่วมโลกนี้ อย่างไม่มีประมาณ เร่งประสานน้ำใจกันอย่างจริงจัง คอยส่งความสุขให้กันและกัน ด้วยความเห็นอกเห็นใจ เพื่อให้ทุกคน เกิดขวัญดี มีกำลังกายและจิตแกล้วกล้า ที่จะสามารถ ฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรค ให้ล่วงพ้นไปได้ โดยสวัสดี ปัญหาและอุปสรรคใหญ่ๆโดยเฉพาะ ในยามที่ชาติบ้านเมืองกำลังจะเผชิญภาวะวิกฤต ไม่ว่าจะทางความคิดความเห็นความเป็นอยู่ หรือโรคภัยไข้เจ็บ แต่ถ้าละคนแต่ละคนแต่ละฝ่ายในชาติบ้านเมืองนั้น หนักแน่นมั่นคง ในสามัคคีธรรม ต่างหวังดีหวังความเจริญต่อส่วนรวมอย่างจริงใจ ก็ย่อมทำให้วิกฤตการณ์นานา สามารถที่จะคลี่คลายลงได้โดยรวดเร็ว ทั้งนี้ มีข้อพิจารณาอยู่ว่า ความสำเร็จประโยชน์แห่งสามัคคีธรรม ย่อมจะบังเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง เมื่อบุคคลแต่ละฝ่าย ต่างเจริญเมตตา กายกรรม เมตตาวจีกรรม และเมตตามโนกรรม ต่อเพื่อนร่วมสังคม ซึ่งอาจคิดเห็นแตกต่าง เริ่มตั้งแต่ผู้แวดล้อมใกล้ตัวเรา ในครอบครัว ในชุมชน ตลอดจนถึงในประเทศชาติ ขยายวงเรื่อยไปสู่เพื่อนมนุษย์ ทุกผู้ทุกนาม ในโลกนี้ ผู้ปรารถนาความสุขในปีใหม่ จึงพึงสังวรไว้เสมอว่าการแก้ไขปัญหาของสังคมส่วนรวม ควรเริ่มต้นด้วยการปลูกฝัง เมล็ดพันธุ์ แห่งความเมตตากรุณา ต่อผู้คนทั่วไป อย่างเสมอหน้า ให้หยั่งรากลึกลงไป ในจิตใจตนเอง ข่มใจให้ช่ำเย็นประดุจจะสายน้ำ อดทนอดกลั้น หนักแน่น ประดุจจะแผ่นดิน ข่มใจให้ช่ำเย็นประดุจจะสายน้ำ เพื่อเพิ่มพูนขีดความสามารถ สำหรับระงับยับยั้ง ความรู้สึกขุ่นข้องหมองมัว กระทั่งสามารถพลิกผันสถานการณ์แห่งความร้อนรุ่ม ให้ผ่านพ้นไป ด้วยท่าทีอันเป็นกัลยาณมิตร รู้จักประสานประโยชน์ อนุเคราะห์ สงเคราะห์ สงบและสง่างาม แล้วในที่สุด เมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตากรุณานั้น จะค่อยๆ เติบโต ผลิดอกออกผล เป็นความกลมเกลียวสมานฉันท์ แผ่กิ่งก้านสาขาแห่งสันติสุข ปกคลุม ถิ่นฐาน บ้านเมืองนั้น ให้เป็นรมณียสถาน ได้อย่างมั่นคง และยั่งยืน ขออานุภาพแห่งพระศรีรัตนตรัย และคุณความดี ที่ทุกท่าน ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ จงดลบันดาล ความร่มเย็นแก่ประชาชาติไทย ยังความชุ่มชื่นเบิกบานพระราชหฤทัย แด่สมเด็จบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ เพื่อจักได้เสด็จสถิตดำรง ทรงเป็นมิ่งขวัญดักชัย อยู่ยิ่งยืนนาน กับทั้งดลบันดาลพระสกนิกร จงพินโยสโมสรด้วยความสุขเกษมสาร ตลอดพุทธศักราช 2564 นี้ โดยทั่วกัน เทอญ